สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องหน่วยวันแม่กันค่ะ แต่ กิจกรรมที่ครูจะพาเด็กไปทำนั้น นั่นก็คือกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ เราจะมาทำจดหมายบอกรักคุณแม่ เนื่องจากเดือนสิงหาคมนี้ เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลย นี่ค่ะ หน้าตาจดหมายบอกรักคุณแม่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือกระดาษ A4 นั่นเองค่ะ 2. ดินสอ สี และก็ยางลบค่ะ แล้วก็กาวหรือกรรไกร แต่ถ้าใครไม่มีกาว มีแต่เทป เราก็สามารถใช้เทปแทนได้ค่ะ ต่อไปนะคะ พระเอกของงานนี้เลยค่ะ คือรูปคู่นักเรียนกับคุณแม่นั่นเองค่ะ และจดหมายบอกรักคุณแม่จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้วิธีการดึงนะคะ ดึงออกมาค่ะ แล้วเราก็จะเขียนเนื้อหาไปข้างในกระดาษจดหมายของเรา ติดรูปถ่ายเรากับคุณแม่ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เตรียมอุปกรณ์ครบกันแล้ว เราไปเริ่มดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานำกระดาษมาแล้วนะคะ เด็กๆ เราจะนำกระดาษพับครึ่งค่ะ เราพับครึ่งกระดาษกันก่อนเลย หลังจากที่เราพับกระดาษแล้วนะคะ ให้เรากางออก เด็กๆเห็นไหมคะ จะเป็นรอยระหว่างกลาง ให้นำมุมขวาพับลงมา แล้วก็อีกมุมนึงค่ะ พับเหมือนกันเลย เราจะทำแบบนี้ให้ครบทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ หลังจากที่เราได้ครบทั้งสองมุมแล้วนะคะ เด็กๆก็นำมุมบนนะคะ พับลงมากึ่งกลางค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเหมือนกัน พอหลังจากที่เด็กๆได้หน้าตากระดาษเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนำหัวแหลมๆด้านบนพับลงมาตามรอยเลยค่ะ พับทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆพับทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ให้เด็กคว่ำกระดาษลงค่ะ แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็พับข้างบนลงมาอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่เราพับทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสอดไปในช่องที่มีให้สอดเลยค่ะเด็กๆ สอดซ้าย แล้วก็สอดด้านขวาค่ะ เรียบร้อยแล้ว หน้าตาเหมือนจดหมายหรือยัง หลังจากที่เราได้จดหมายมาแล้วนะคะ เด็กๆ เราไปเริ่มตกแต่งกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ วาดลูกศรตัวที่เราจะดึงก่อนเลยค่ะ วาดลูกศร แล้วเราก็เขียนคำว่าถึง หรือคำว่าดึงก็ได้ค่ะเด็กๆ ตกแต่งหน้าซองกระดาษของเราให้สวยงามเลยตามความต้องการนะคะอันนี้ครูมีนก็จะเขียนคำว่าถึงนะคะ แล้วก็จับ แล้วก็วาดหัวใจไว้ที่มุมข้างซ้าย วาดกี่ดวงก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลยหลังจากที่เราวาดหัวใจดวงที่1เสร็จนะคะ เราก็วาดหัวใจดวงที่2กันเลยค่ะ เราจะวาดกี่ดวงก็ได้นะคะ เด็กๆเติมได้ตามใจชอบเลย หลังจากที่คุณมีนเขียนเสร็จแล้ว คุณมีนก็จะเขียนคำว่าคุณแม่นั่นเองค่ะ เพราะเราจะจ่ายหน้าซองให้กับคุณแม่นั่นเอง ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ หลังที่เราตกแต่งหน้าซองเราก็จะดึงมาเลยค่ะ ดึงตรงที่ทำลูกศร ดึงเลยนะคะ พอดึงเสร็จ ช่องว่าง เราก็จะนำรูปถ่ายของเรานั่นเอง มาตัดเป็นรูปทรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจ รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงรี รูปอะไรก็ได้ค่ะเด็กๆ ตามรูปทรงที่เด็กๆต้องการเลยหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวหรือเทปนั่นเองค่ะเด็กๆ ติดรูปนะคะ ถ้าใครไม่มีกาวใช้เทปได้ นี่ครูมีนใช้เทป มีนจะนำกาวนะคะ มาแปะไว้ที่รูปถ่ายค่ะ เสร็จแล้วครูมีนก็จะนำแปะลงไปในกระดาษช่องกลาง หลังจากที่แปะรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งเล็กน้อย วาดดอกไม้สักดอก 2 ดอก 3 ดอก หรือ 4 ดอกก็ได้ค่ะ ตามใจชอบเลย หลังจากที่วาดดอกไม้เสร็จแล้วนะคะครูมินก็จะตัดเส้นด้วยปากกาดำค่ะ เพื่อความสวยงามและคมชัดของดอกไม้ของเรานั่นเอง ครูมินขอย้ำดอกไม้หน่อยเนาะ ปากกาดำจะหมด หลังจากที่เราย้ำเส้นดอกไม้เสร็จแล้วนะคะครูมินก็จะนำสีที่เรามีนั่นเองนะคะ มาระบายตกแต่งสีดอกไม้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วเด็กไม่ต้องทำตามอย่างนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆอยากวาดอะไรให้คุณแม่ เด็กๆก็วาดใส่ไปในจดหมายฉบับนี้เลยค่ะ ถ้าคุณแม่เปิดคุณแม่ต้องดีใจมากๆแน่เลย หลังจากที่ระบายสีดอกไม้เสร็จนะคะครูมินก็จะเขียนด้วยปากกาเลยค่ะ เขียนว่า love mom ก็จะมีตัว L ตัว O ตัว V แล้วก็ตัว E คำว่าแม่ก็จะมีตัว M O M แล้วก็ตกแต่งตัวที่เราเขียนนิดนึง เราก็จะเขียนเหมือนกันทั้งสองด้านเลยทั้งด้านล่างและด้านบน เราก็จะเขียนให้ชัดเพื่อที่คุณแม่นะคะ เปิดซองจดหมายของเราออกมา ก็จะเห็นรูปถ่ายน่ารักน่ารักของเด็กๆ และก็คุณแม่ แล้วก็มีคำเขียนที่เด็กๆสามารถอาจจะเขียนเป็นคำอวยพร หรืออาจจะเขียนคำว่า love คุณแม่ อาจจะวาดรูปก็ได้ วาดรูปเด็กๆ กับคุณแม่สองคนในหนึ่งรูป แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้วเราก็ลองมาพับซองดูค่ะ ลองเสียบ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ซองจดหมายของเรา หลังจากเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมนำจดหมายที่ครูพาทำในวันนี้ ไปไหว้พ่อไหว้แม่คนที่เรารักกันนะคะ งั้นวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย